โอ้ยฝนตกทุกวันตากผ้าที่บ้านไม่ไหวมาซักที่ร้านอบให้มันแห้งให้มันจบๆไปเลย ว่าแต่ทำไมผ้ามันดูน้อยๆแปลกๆนะเนี่ยมันหายหรือเปล่าเนี่ย สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศดิฉันกมลาสน์ เอียดศรีชายนะคะช่วงนี้ฝนตกทุกวันก็เลยเอาผ้ามาซักอบให้มันแห้งที่ร้านแบบนี้เลยค่ะเสียเงินหยอดเหรียญสักหน่อยนะคะแต่แบบแห้งจบครบทีเดียวไปเลยค่ะแต่เหมือนว่าพอเอาผ้าออกมาจากเครื่องแล้วมาดูเหมือนมันหายไป นี่ชิ้นเล็กชิ้นน้อยชุดชั้นในหายไปไหนหมดเนี่ย มันไม่มีอ่ะเอ๊ะผ้าหายไปไหนนะเนี่ยโอ้ยถ้าซักตากที่บ้านผ้าเราก็คงไม่หายแต่มันไม่ได้นะสิคะช่วงนี้ฝนมันยังตกเยอะอยู่เลยอะค่ะและที่ฝนตกหนักในช่วงนี้นะคะเนื่องจากร่องมรสุมที่พาดผ่านประเทศเมียนมาและตอนบนของภาคเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียมันมีกำลังแรงขึ้นค่ะประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายจังหวัดเลยนะคะต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากกันด้วยค่ะ มันหายไปไหนเอ้ยเดี๋ยวระหว่างที่กำลังหานะคะเดี๋ยวไปดูสภาพอากาศในแต่ละภาคกันต่อที่ไหนจะมีฝนตกบ้างนะคะเดี๋ยวไปดูพื้นที่ภาคเหนือก่อนเลยยังมีฝนตกเยอะอยู่เลยนะคะในวันพรุ่งนี้ฝนตกมากถึง 80% ของพื้นที่นะคะต้องระวังฝนตกหนักถึงหนักมากที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ค่ะภาคอีสานฝนตก 80% ของพื้นที่เช่นกันและมีฝนตกหนักถึงหนักมากได้ที่เลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีภาคกลางฝนตก 70% ของพื้นที่ค่ะและมีฝนตกหนักได้ที่อุทัยธานีสระบุรีกาญจนบุรีและราชบุรีภาคตะวันออกฝนตก 70% ของพื้นที่เช่นกันนะคะและมีฝนตกหนักได้ที่นครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีและตราดทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตรภาคใต้ฝนตก 30-40% ของพื้นที่ค่ะส่วนมากจะตกที่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชระนองพังงาตรังและสตูลทะเลทั้งสองฝั่งคลื่นสูงประมาณ1เมตรปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่นะคะ เนี่ย ฝนมันตกเยอะขนาดนี้จะไม่ให้มาใช้บริการอบผ้าแบบนี้ได้ยังไงเลยเนี่ยว่าแต่ฉันว่าชุดชั้นในหายแน่ๆเลย วันก่อนเห็นข่าวคุณผู้ชมเห็นข่าวไหมที่นนทบุรีอ่ะมีผู้ชายอ่ะมาขโมยชุดชั้นในจากร้านสะดวกซักแบบนี้ไปนี่แหละโอ้ยต้องมีโรคจิตมาขโมยชุดชั้นในฉันแน่ๆเลยแต่โถเอ้ยไม่ได้การแล้วเดี๋ยวต้องไปขอดูกล้องวงจรปิดแล้วก็จะไปแจ้งความจับซะให้เข็ดเลย ลาเลยแล้วกันนะคะเสียดายชุดตั้งแพงลาเลยค่ะสวัสดีค่ะไม่ใช่ถูกนะชุดชั้นในเดี๋ยวคอยดูถ้าจับได้ฉันจะบ่นซะให้เข็ดเลยมาทำแบบนี้ได้ยังไงนะดูสิเนี่ยโอ๊ยโถเอ้ย
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ